นั่งลง นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงไหมคะ โอ้โหชื่นใจจังเลยค่ะ ถ้าตรงแล้วมือต้องวางที่ไหนนะ
วางอยู่ที่ตักค่ะ
มา วางอยู่ที่ตักเลยนะคะ ความห่วงใยก็คือว่าช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมคะลูก ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นห่วงเด็กๆนะคะลูก เราก็มีวิธีคลายร้อน โดยการใส่เสื้อผ้าที่อาจจะเบาสบายนะคะลูก ในช่วงฤดูร้อน ก็เสื้อแขนยาวผ้าหนาๆก็อาจจะงดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนๆแบบนี้ก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้วสบายตัวเด็กๆก็ใส่มาได้เลยนะคะลูก แล้วก็น้ำค่ะดื่มน้ำบ่อยๆ น้ำที่คุณพ่อคุณแม่เตรียมให้มา ลูกๆสามารถดื่ม บ่อยๆได้นะคะลูก รู้สึกว่าอากาศร้อนก็ไปดื่มน้ำ เพราะว่าอยู่ในห้องคุณครูคอยกระตุ้นให้ลูกๆได้ดื่มน้ำอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าน้ำหมดล่ะคะครูเบียร์คะ
ถ้าน้ำหมดมีเติมได้ค่ะ บอกว่าคุณครูค่ะคุณครูค่ะน้ำหนูหมดค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะไปเติมน้ำให้เด็กๆค่ะ น้ำอยู่ที่โรงเรียนคุณครูมีเติมให้ดื่มได้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าในห้องเรียนของเรามีคูลเลอร์น้ำทุกห้องเตรียมไว้ให้กับลูกๆนะคะ งั้น ลูกๆเอาน้ำมาจากบ้านไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าบางคนน้องเล็กกระติกน้ำเต็มเลยหนักเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหวไหมเนี่ย งั้นเอามาแค่ครึ่งหนึ่งได้นะคะลูก เอาที่เด็กๆสามารถสะพายเองได้นะคะ ขอห้อยคอถือเองได้ เดี๋ยวคุณครูมีน้ำดื่มในห้องให้เด็กๆไปเติมนะคะ ลูกดื่มหมดไม่เป็นไรเติมได้นะคะ บางคนอุ้ยทำไมน้ำยังเหลือเยอะ อ๋อ น้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
ระหว่างมานั่งรอคุณพ่อคุณแม่ น้องอาจจะต้องดื่มน้ำด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะให้มีน้ำในกระติกยังคงอยู่เหมือนว่าน้องไม่ได้ดื่มน้ำ จริงๆแล้วเด็กๆดื่มน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณครูก็จะเติมให้ลูกๆด้วยในระหว่างวันนะคะลูก นี่คือเรื่องของอากาศร้อน และถ้าร้อนมากๆนะคะลูก กลางแดดสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ย ถ้าแดดแรงๆมาวิ่งเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าแดดแรงๆคุณครูก็จะพาลูกๆทำกิจกรรมบนห้องหรือว่าในช่วงเช้าแบบนี้ยังพอได้อยู่
ค่ะใช่แล้วค่ะ
นะคะ
กิจกรรมบนห้องเรามีหลากหลายเลยค่ะ เช่นการเล่นมุมหรือทำงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูแอลมีเยอะแยะเลยกิจกรรมที่อยู่บนห้องเรียน
ค่ะ งั้นก็เป็นห่วงเด็กๆนะคะลูก แล้วก็ที่สำคัญก่อนรับประทานอาหารอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะลูก ไม่ว่าจะเป็นดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารกลางวันหลังทานอาหารเสร็จก็อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะลูก อย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ก็หยุด1วัน อยู่บ้านเป็นเด็กดีของใครคะ โอ้ยชื่นใจจังเลยค่ะอยู่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาเจอกับคุณครูในวันศุกร์ที่7นะคะลูกวันศุกร์ที่7แล้วก็มีกิจกรรม วันสงกรานต์ให้ลูกๆได้ร่วมสนุกสนานแล้วก็ให้เด็กๆใส่แต่งกายด้วยเสื้อลายดอกหรือว่าจะเป็นเสื้อผู้หญิงก็เสื้อคอกระเช้าอะไรก็ได้นะคะลูกหรือเอาตามสะดวกที่ลูกๆมีสามารถใส่มาได้เลยแล้วก็รองเท้าที่สามารถเปียกน้ำได้ แต่ถ้าลูกๆใส่รองเท้าผ้าใบมาถ้าไม่มีรองเท้าเปลี่ยนอุ๊ยจะไปเล่นที่สนามได้ไหมคะครูเบียร์ขา
โอ้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
ถ้ารองเท้าผ้าใบอาจจะเปียกน้ำแล้วอาจจะไม่สะดวกอาจจะหนักนะคะลูกงั้นขอเป็นรองเท้ารัดส้นแล้วก็เปียกน้ำได้นะคะลูกเพราะว่าเราอาจจะมีการให้เด็กๆได้เล่นน้ำบ้างนิดนึงนะคะลูกนิดหน่อยนะคะลูกถ้าอากาศไม่ร้อนมากนะคะก็วันศุกร์มาเจอกันนะคะลูกพร้อมอุปกรณ์การเล่น
น้ำค่ะที่สำคัญเลยค่ะครูแอลอย่าลืมนำชุดมาเปลี่ยนด้วยเพราะว่าถ้าเราชุดเปียกแล้วพอเราขึ้นไปเปลี่ยนข้างบนเป็นยังไงถ้าไม่มีชุดเปลี่ยน
น้ำ หนา
หนาวเลยอย่าลืมเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะคะ
วค่ะ โอเคค่ะงั้นเอาไว้เจอกันวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
วันศุกร์เราจะมาพบกันใหม่ที่ตรงนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้หยุดอย่าลืมนะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะลูกสวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ